ยามฝนนี่พยาธิกกพร้าวหลายพี่น้องโอ้เฮ็ดวิธีใดป้องกันนี่ เชื้อราทั้งนั้นแหละฝนตกฤดูแม่นเบิดล่ะ ใบไม้ใบแห้งเบิด ป้องกันจั่งใดไปมีแต่ฉีดยา เนี่ยพี่น้องบ่ให้เข้าเบิดเข้ายอดพี่ มีแต่ยอด ลงยอดไปซี้แล้วมัน บ่ใหญ่แล้วเป็นจั่งซี้น่ะ ฉีดยาป้องกันไว้ก่อน กันเชื้อรานี่ก่อน บ่มีด้งบ่มีแมงอันใดนะนี่ เกลือก็ใส่แล้วเดะ เกลือก็ยังบ่เปื่อยเลย ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเดะนี่ ยามฝนซี้มันบ่มีโอกาสได้ มีฝนตกดู๋แล้วก็บ่ได้ฉีดยาให้ รักษายากเข้าหน้าฝนแล้วพยาธิหลาย กกไม้ทุกชนิด กกพร้าวนี่ก็บ่ใหญ่ดอกยามฝนน่ะมัน ประเภทกกพร้าวนี่มันสิใหญ่ยามแล้งตั่ว ยามฝนนี่ แม่นอยู่ปลูกติดซื่อซื่อติดก็ติดเขียวซื่อแต่บ่ใหญ่ กกประเภทกกไม้สิใหญ่ยามหน้าแล้งตั่ว นี่ เชื้อราขึ้นเบิดเดะ ฉีดยาป้องกันเชื้อราก่อน เอ้ยใบเหลืองใบ ใบไหม้หมด ต้นนี้แฮ่งไหม้เบิด โอ้เฮ็ดจั่งใดสิฟื้นแบบนี้น่ะ นี่ รักษาบ่ได้เป็นซี้น่ะ เสียเวลาปลูกบ่นี่เก้าเดือนสิบเดือน เทื่อสิใหญ่ส่ำนี้ มีวิธีใดป้องกันบ่พี่น้องเอ้ย แนะนำแหน่เด้อ เอา ฉีดยาให้ เพื่อมันได้เพื่อมัน งามขึ้นมาคือเก่าบ่ ยอดขาดเลยยอดนี่ กุดเลย เข้าเกือบหมดซุต้นเลย ต้นนี้ก็เข้าหมดนะ ทั้งใบทั้งยอด โอ้ยพุ่นน่ะ ไหม้เบิด ยอดหดยอด ยังแต่ยอดฉีดป้องกันบ่อนยอดไปก่อนพี่น้องเอ้ย อื่นคือสิบ่ได้แล้วล่ะ พร้าว กำลังเจริญเติบโต เข้าเบิดเกือบหมดซุต้นพี่น้องเบิ่งแหน่นี่ใบนะ ผู้ใดมีวิธีป้องกันอะไรบอกให้แหน่เด้อแนะนำเด้อพี่น้องเอ้ย ยอดใหม่เบิด ต้นมะพร้าวเทื่อสิปลูกใหญ่ส่ำนี้ เวลาเราหลายเดือนพี่น้องสิบเดือนแล้วมะพร้าวนี่ สูงก็ประมาณ สามเมตรเลยพี่น้องยื่นมือบ่ถึงแล้ว ต้นใดเข้าหมดซุต้นนี่ ใบน่ะไหม้เบิดด่างเบิด ลงมาหายอด ต้นสมบูรณ์อยู่มันพยาธิจากหลายเชื้อราจากหลายยาม หน้าฝนมันสิเป็นจั่งซี้แหละ เกี้ยงนี่ก็เข้า เกี้ยงทับทิมสยามนี่ได้กินบ่นี่ ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องสิบปลายต้นนี่แหละบ่หลาย บ่เอา เน้นมะพร้าวนี่ก่อน โอ้ยเนาะ แดดก็หากะแดดฝนเถิด เป็นทิศสองทิศแล้วบ่มี โอกาสสิได้ฉีดยาให้เลย มาเบิ่งพอสองสามมื้อแล้วพยาธิเข้าหมด พยาธิเชื้อราฝนตกนะพี่น้องมันเลยเป็นเชื้อราขึ้นหลายเบิดเหลืองเบิด นี่